สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วค่ะกับเอ้ยตุ๊กตาพาฝัน มื้อใหม่วันใหม่ตอนเช้าๆทางยุโรปเนอะเจ้เด้อ อากาศข้างนอกกา มืดๆค่ะ สลึมสลัว อากาศเย็นนะคะ ข้างนอกอากาศหนาวๆเย็นๆเนาะค่ะเนาะ ข้างในก็ กาแฟดำหอมๆอุ่นๆค่ะมาค่ะ ที่เก่าเวลาเดิม ของแต่ละมื้อเนาะค่ะเนาะ มีแหงเด้อค่ะชื่นใจ มา กินกาแฟนำกันเด้อค่ะเด้อกับเอ้ยตุ๊กตาค่ะ เบิ่งหาเรื่องอัน คิดเรื่องเตอออก คิดเตอออกก็น่าคุยให้ฟังเนาะค่ะ โอ้ยเมื่อวานทางเฮือนเอ้ยก็มีเรื่องเด้อค่ะมีปัญหาทางบ้านเฮาพู้นน่ะค่ะทางเมืองไทย ก็เอ้ยว่ามันเป็นอุบัติเหตุเอ้ยว่ามัน ฟังไปฟังมาพันอัน ทางบ้านมันก็โทรมาบอกเนาะค่ะเนาะ โทรมาชี้แจงโทรมาหา ฟังแล้วก็เป็นงงเด้อค่ะบ่เข้าใจพันก็ ลางคนมันก็ถ่ายอันวิดีโอถ่ายคลิปเนาะค่ะเนาะลงเดี๋ยวนี้มันโซเชียลมันสูง การอัดเสียงการนั้นทำวิดีโอนี่มัน สังคมทั่วไปก็มันลงได้หมดเนาะค่ะเนาะเพราะโซเชียลมันเยอะ อ้ายของเอยตุ๊กตานี่เนาะค่ะ จักเพิ่นเป็นแต่เหลืออันสงสัยเป็นอันคนไทยนี่ก็เป็นโรคอัน <coughs> พันเอิ้นเตอบ้านเฮา อึดอัดเนาะค่ะเนาะโรคอึดอัดนำสังคมนะคะ เยอะเด้อค่ะเอ้ยมาสังเกตเบิ่ง แล้วอีกอย่างอัน เฮาไปอันออกบ้านไปหลายปีเนาะค่ะเนาะ เป็นสามสิบกว่าปี กลับมาอยู่บ้านนี่ก็ มีทั้งผลดีและทั้งผลบ่ดีเอ้ยว่า อันนี้มานั่งคิดเบิ่งเอ้ยแฮ่งใช้ให้ฟังนะคะถ้าเอ้ยเว้าบ่ถูกก็ อย่าอัน อย่าอันนั้นกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแต่ละเหตุการณ์มันบ่คือกันว่างั้นเถอะปะ อันนี้ก็แค่ว่าได้รับฟังฟังแล้วก็เป็นเศร้าอยู่ดอกค่ะเออก็เศร้าใจอยู่ อัน แต่ว่าตัวที่อัน อ้ายของเอื้อยก็เพิ่นก็เศร้าใจอะค่ะ เพิ่นก็โทรมาอันอธิบาย แต่ว่าทุกอย่างบางทีมันเกิดไปแล้วเนาะค่ะเนาะ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นโดยบ่ตั้งใจ มันเป็นความบังเอิญแล้วก็ประจวบเหมาะกับอัน ความรู้สึกช่วงเวลานั้นเนาะค่ะเนาะเอื้อยว่าเอื้อยมานั่งคิดเบิ่ง เข้าใจอ้ายอยู่ค่ะเข้าใจมันบ่มีที่ระบายอะค่ะ มันบ่